ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่นอนหลับยากให้ทานสิ่งนี้ หลายคนพออายุเพิ่มขึ้น เริ่มมีอาการนอนหลับยาก บางคนก็นอนเร็วนะ แต่เหมือนนอนหลับตาอยู่เฉยๆ มันไม่หลับสักทีอะหมอเฟิร์น มีวิธีแก้ไหม และถ้าไม่อยากทานวิตามินเสริม พอจะมีอาหารตัวไหนที่ช่วยในเรื่องนี้บ้าง ถามมาอย่างนี้ก็ต้องมีอยู่แล้ว เอาที่หาทานได้ง่ายๆละกันก็คือไกลซีน ชื่ออาจจะยาก แต่จริงๆแล้วคือกรดอะมิโนตัวหนึ่ง หรือพูดง่ายๆ ก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งนั่นแหละ ตัวนี้มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ปี สองพัน ของชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่าเคนทาโร่เขาพบว่าถ้าคุณทานกรดอะมิโนตัวเนี้ยที่ชื่อไกลซีนเนี่ยในรูปแบบของอาหารเสริมขนาด สาม กรัมก่อนนอนประมาณ สอง ชั่วโมง มีผลช่วยทำให้คุณเนี่ยนอนหลับง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่ยานอนหลับนะ แค่เพียงเป็นตัวที่สามารถช่วยเหนี่ยวนำทำให้คุณเนี่ยนอนหลับง่ายขึ้น เพราะสิ่งสำคัญที่หมอเฟิร์นต้องบอกคุณเลยนะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าไกลซีนเนี่ยคือกรดอะมิโนที่อยู่ในอาหารจำพวกโปรตีน ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปหาซื้ออาหารเสริมมาทานก็ได้นะ คุณสามารถใช้สูตรลดความอ้วนที่หมอเฟิร์นมักพูดถึง คือมื้อเย็นเนี่ยให้เน้นทานโปรตีนกับผักเยอะๆ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่การทานโปรตีนเนี่ยกว่าจะย่อยไปเป็นกรดอะมิโนอย่างไกลซีน อาจจะต้องใช้เวลานาน สามถึงสี่ ชั่วโมง ดังนั้นเวลาที่คุณทานอาหารมื้อเย็นถ้าต้องการช่วยในเรื่องของการนอนหลับง่ายขึ้น ให้ทานไม่เกินหกโมงเย็น ใครเคยเป็นอย่างนี้บ้าง สังเกตไหมเวลาที่คุณไปทานชาบูเป็นมื้อเย็น คุณจะได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์เยอะแยะเลย พอกลางคืนเนี่ยก็เลยทำให้คุณรู้สึกง่วงนอนนอนหลับง่ายขึ้น แล้วไกลซีนเนี่ยพบมากในไหน พบมากในเนื้อสัตว์ นม ไข่ ธัญพืช ถั่ว ถั่วเหลือง อัลมอนด์ มีอยู่ในอาหารหลากหลายเลยทั้งเนื้อสัตว์ทั้งพืช คุณสามารถเลือกทานได้สบายใจได้เลย ถ้าชอบความรู้ดีๆในคลิปนี้สามารถแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันความรู้นี้ได้เลย ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ